ทุกวันนี้นวัตกรรมต่างๆ ในรถยนต์ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มสมรรถนะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ตลอดจนอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ ระบบความบันเทิงก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการขับรถเลยจริงไหมคะ วันนี้ All New Mu X จะมาแนะนำทริคในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto กับอุปกรณ์ต่างๆ กันค่ะ
เริ่มต้นที่การใช้งาน Apple CarPlay ก่อนเลย สำหรับ iPhone ระบบปฏิบัติการ iOS จะสามารถเชื่อมต่อเพื่อใช้งาน Apple CarPlay ได้ถึง 2 วิธีเลย วิธีแรกคือการต่อใช้งาน โดยวิธีปกติทั่วไป คือต่อสายชาร์จสมาร์ทโฟน เข้าที่ช่อง USB บริเวณใต้แผงควบคุมแอร์ แค่นี้ระบบ Apple CarPlay จะแสดงขึ้นที่หน้าจอเครื่องเล่นให้เราอัตโนมัติ เราสามารถกดเลือกใช้งานได้เลย ซึ่งเมื่อใช้งานแบบนี้ สมาร์ทโฟนเราจะได้รับการชาร์จไฟไปด้วย การต่ออีกแบบหนึ่งก็จะเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นไปอีก คือการต่อแบบ wireless ซึ่งอาจใช้ในกรณีที่โทรศัพท์เรามีแบตไฟเต็มอยู่แล้ว ไม่ต้องการชาร์จไฟเข้าไปอีก หรืออาจจะเป็นกรณีที่ผู้ใช้งานไม่ได้นั่งที่ตำแหน่งที่นั่งด้านหน้า เช่นนั่งที่ที่นั่งตอน 2 ตอน 3 ซึ่งไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านสาย USB ได้ การเชื่อมต่อแบบนี้จะต่อผ่านระบบบลูทูธ ก่อนอื่นต้องเปิดการใช้งานบลูทูธ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าบนโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเชื่อมต่อ iPhone บนเครื่องเล่นวิทยุ โดยไปที่หน้าจอการตั้งค่า เลือกค้นหาอุปกรณ์ Apple CarPlay แล้วเลือก iPhone ที่ต้องการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เมื่อกดเลือก iPhone ที่ต้องการเชื่อมต่อแล้ว บนหน้าจอวิทยุและสมาร์ทโฟน จะแสดงหมายเลขที่ตรงกัน ให้กดตกลง บนหน้าจอสมาร์ทโฟนค่ะ เสร็จแล้วหน้าจอ Apple CarPlay จะปรากฏขึ้นตรงนี้พร้อมใช้งานค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าจอหลักของ Apple CarPlay ซึ่งต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายเหมือนโทรศัพท์เลยค่ะ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Multitasking ที่สามารถทำงานได้ 2 อย่างพร้อมกันในหน้าจอเดียว อาทิเช่น ส่วนหนึ่งโชว์ในส่วนของการเล่นเพลง และอีกส่วนคือโชว์สำหรับการดูแผนที่ แล้วเมื่อเลื่อนไปที่เมนูหน้าที่ 2 จะมีไอคอนต่างๆ ให้เลือกใช้งาน จะเห็นว่าทุกอย่างที่จำเป็นบนสมาร์ทโฟน จะมาอยู่บนหน้าจอตรงนี้ค่ะ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการต่อ Apple CarPlay แบบ Wireless นี้คือ เมื่อเรามาใช้งานรถครั้งต่อไป ระบบ CarPlay นี้จะเชื่อมต่ออัตโนมัติ เมื่อเราเปิดบลูทูธที่สมาร์ทโฟน มาถึงระบบ Android Auto กันบ้าง สำหรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Android สำหรับระบบนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านช่อง USB ของเครื่องเล่นใน All New Mu X โดยวิธีการคือ เมื่อเสียบสาย USB แล้ว ให้เลือกสัญลักษณ์แอป Android Auto บนหน้าเมนูการเชื่อมต่อค่ะ หลังจากนั้นหน้าจอแสดงคำเตือนจะปรากฏขึ้นในครั้งแรกที่มีการเชื่อมค่ะ อ่านคำเตือนแล้วเลือกยินยอมค่ะ เสร็จแล้วหน้าจอ Android Auto ก็จะแสดงขึ้นมา พร้อมใช้งานง่ายๆแค่นี้ค่ะ แต่หากการเชื่อมต่อครั้งแรกล้มเหลวนะคะ ลองตรวจสอบการตั้งค่าวันที่และเวลาบนสมาร์ทโฟนของคุณค่ะ แล้วลองดูอีกครั้งนะคะ
เห็นไหมล่ะคะว่าการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ใน All New Mu X นั้นมีประโยชน์มาก และไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ อีกทั้งยังทำให้เราสามารถใช้งานฟังก์ชันที่จำเป็นในระหว่างขับรถได้อย่างสะดวกและสบายมากขึ้นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการโทรศัพท์ ฟังเพลง หรือระบบนำทาง เพียงแค่นี้คุณก็สามารถขับ All New Mu X ได้อย่างสนุกและเพลิดเพลินยิ่งขึ้นตลอดเส้นทางค่ะ